ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชหฤทัยต่อเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยที่โรงพยาบาลอุดรธานีอำเภอเมืองพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กชายกฤษกรเรืองเจริญอายุสามปีสามเดือนซึ่งได้รับการผ่าตัดสมองขณะนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วโดยอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลหนองบัวลำภูอำเภอเมืองจำนวนห้าคนได้แก่นายกำธรทองโคตรอายุยี่สิบเอ็ดปีเด็กชายกันตพงษ์เสือนาอายุสี่ปีห้าเดือนนางเจริญชัยเกรินอายุห้าสิบหกปีเด็กชายชนัชชัยสมภารอายุสามปีเจ็ดเดือนและนายเมธาจิระบวรวิสุทธิ์อายุเจ็ดสิบห้าปี โดยประธานองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสแสดงความเสียพระราชหฤทัยและทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับญาติและครอบครัวให้ได้รับทราบ ส่วนที่โรงพยาบาลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีไปเยี่ยมและให้กำลังใจเด็กหญิงอุมาพรม่วมกระโทกอายุสิบสองปีซึ่งได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ขาข้างขวาและมีอาการมึนงงเนื่องจากโดนรถยนต์ชนโดยแพทย์ได้เฝ้าสังเกตอาการทางสมองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บไว้ในไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์กับทรงรับศพผู้เสียชีวิตในในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย